สวัสดีครับ พบกับ Bushido Tuning นะครับ ผมโม่นะครับ เจ้าสำนัก Bushido นะครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเป็น ช่วงใหม่นะครับ ที่อยากจะทำมานานแล้วแหละนะครับ ชื่อ ช่วงนี้ว่าเอาไว้ว่านี่เป็นคลิปแรกนะครับ ชื่อช่วงเราตั้งกันสดๆตรงนี้เลยแล้วกัน เอาเป็น ชื่อช่วงเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ คือจุดประสงค์ที่ทำคลิปนี้นะครับหรือช่วงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่า เออเวลามีพี่ๆน้องๆนะครับ สนใจที่จะแต่งรถนะครับ กับทางสำนักนะครับ ก็จะมีการสอบถาม นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับผม ก็เราก็เลยรวบรวมคำถามนะครับ ที่พบบ่อยหรือเรื่องที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับ มาทำเป็นคลิปวิดีโอเลยดีกว่านะครับ ก็ เราจะพยายามไม่ให้คลิปมันยาวมากนะครับ จะให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม ผมว่าประมาณสักสามนาที ห้านาทีประมาณนี้นะครับ เอ่อ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการเล่าแบบสดๆนะครับ ไม่มีเทคใดๆ ลองเทคนะครับ อืม ถ้าถ้ามีอะไรแบบมากวนบ้างก็อย่าว่ากันนะครับผมนะ เอาละ เรื่องแรกนะครับ ที่ เอ่อ ได้รับคำถามบ่อยมากนะครับผม ก็คือนะครับ พี่ครับ ผมอยากจะแต่งเครื่องให้มันแรง ผมจะทำยังไงนะครับ ใส่นี่เข้าไปมันจะแรงไหมนะครับ วันนี้เราจะได้รู้กันนะครับผม ก็ เอ่อ ด้วยความที่เรานะครับ เป็นคนจุดจุดรถนะครับผม ฉะนั้นเราก็จะ มีความชำนาญในการเซ็ตอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ให้เข้ากับ รถหรือเข้ากับ เอ่อ เป้าหมายที่ทางลูกค้าต้องการนะครับผม และอีกอย่างผมเป็นคนชอบ เอ่อ ศึกษาหาความรู้นะครับ เรียกว่าเอาตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือมีแต่ว่าอินเทอร์เน็ตยังไม่แรงมากนะครับ หนังสือนี่ เป็นตั้งนะครับ ไม่ใช่หนังสือเรียนนะครับ หนังสือรถนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็ประกอบกับได้มาลงมือทำจริงนะ เก็บประสบการณ์มาเยอะพอสมควรนะครับ ก็จะพอมีแนวทางอะไร แปลกๆใหม่ๆนะครับ จากที่เคยได้ยินกันมา มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ ต้องยอมรับว่าตอนนี้เทคโนโลยีการแต่งรถไปไกลมาก หรือแม้กระทั่ง รถที่ออกมาใหม่ๆ สมัยนี้ก็เทคโนโลยีสูงมากนะครับ จะไม่จะไม่เหมือน รถยุค เก้าสิบ หรือ แปดสิบ นะครับ ที่ใส่ผมเป็นวัยรุ่นแล้วเล่นกัน อันนั้นต้องแบบ เอ่ ลงเงินค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการทำรถ นะครับ มี อาจารย์ของผมคนหนึ่งเคยบอกกับผมไว้ว่า การแต่งเครื่องยนต์หรือการแต่งรถเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้หัวเยอะ เราจะใช้ตังค์น้อยลงนะครับผม มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาหาหาความรู้นะครับ หรือการวางแผนต่างๆ เวลาผมจะทำรถขึ้นมาสักคันหนึ่งหรือผมจะทำเครื่องขึ้นมาสักตัวหนึ่ง ผมจะต้องวางแผนก่อน เป้าหมายเราคืออะไร เราอยากได้แบบไหน อุปกรณ์ที่เราใช้จะต้องเป็นยังไงนะครับผม โอเค เราอาจจะแบบว่าพี่ครับผมมีตังอะไรก็ได้ หยิบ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 มาใส่ มันก็อาจจะเห็นผลครับ แต่ว่าสิ่งที่ตามมา มันจะได้จริงไหมนะครับ อืม นี่ขนาดแค่เกินนะครับ สามนาทีกว่าแล้วนะครับ เริ่มเลยดีกว่า นะครับผม เออ เราต้องรู้ก่อนว่าเครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์สันดาปทั่วไปนะครับ ในหลักการทำงานยังไง นะครับผม เครื่องยนต์ทำงานได้จะต้องมีสามอย่างนี้ครับ ไฟ น้ำมัน อากาศ นะครับ ต้องมีสามอย่างนี้นะครับ เครื่องยนต์ถึงจะทำงานได้ ฉะนั้นการที่เราจะทำให้เครื่องยนต์มันแรงขึ้น หรือมันทำงานดีขึ้น เราจะต้องเพิ่มสามอย่างนี้ ให้มันเหมาะสมกันนะครับ โดยที่ เครื่องยนต์จะต้องรับได้ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าของแต่งต่างๆที่ผลิตมา ก็คือต้องการจะเพิ่มสามอย่างนี้ให้เหมาะสม และเครื่องยนต์รองรับได้ด้วยนะครับผม เราจะมาดู แต่ละตัวแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เอาละ มาดูที่ไฟก่อนนะครับ ถ้าผมเปิด อันนี้นิดนึง เดี๋ยวลืมนะครับ ไฟนะครับ ไฟจุดระเบิด เราจะแต่งอะไรมาได้บ้างนะครับ อันนี้เราเราเริ่มจาก step พื้นฐานหรือ light tune ก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ยุ่งกับข้างใน ตัวเครื่องยนต์เราจะทำแค่รอบๆนอกก่อน เออถ้าเป็นรถสมัยก่อนที่เป็นระบบจานจ่ายเราก็สามารถ จะเปลี่ยนพวก คอย จุดระเบิด ใส่หัวเทียนนะครับดีๆ หรือหัวเทียนดีๆ สักชุดหนึ่งนะครับผม แค่นี้ก็เป็นการ แต่งไฟจุดระเบิดแล้วนะครับ แต่ถ้ารถยุคใหม่ๆที่เป็น Direct Coil นะครับผม ก็แต่งได้นะ นะครับ แล้วก็อาจจะประหยัดลงด้วย ใส่หัวเทียนไม่ต้องละนะครับ เราหาคอยจุดระเบิดที่เป็นของแต่งดีๆ มีขายนะครับเดี๋ยวนี้ แม้กระทั่ง เอ็ม เอส ดี ก็ทำขายนะ คอยจุดระเบิดแต่งนะครับ สักชุดหนึ่ง หัวเทียน อิริเดียม หัวเทียนเข็มดีๆ สักชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันใน part หน้านะครับ อันนี้เอาคร่าวๆก่อน ระบบไฟจุดระเบิดก็จะมีประมาณนี้ครับ หลักๆนะครับ แล้วก็ต่อไปน้ำมันนะครับ ระบบน้ำมัน เราไล่มาตั้งแต่นู่นเลยครับ ไล่มาไล่มาตั้งแต่ถังน้ำมัน ไล่มาตั้งแต่เชื้อเพลิงเลย เชื้อเพลิงที่เปลี่ยนไป ก็ทำให้ เครื่องยนต์ทำงานดีขึ้นได้นะครับ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ พวกท่อส่งต่างๆก็มีผล นะครับ regulate หรือตัวคุมแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรางหัวฉีด หัวฉีด นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบน้ำมัน แล้วก็ต่อไประบบอากาศนะครับอากาศ อากาศของเครื่องยนต์นะครับจะแบ่งเป็นสองฝั่ง ก็คือฝั่ง ไอ ดี กับฝั่งไอเสีย นะครับ การแต่ง เราก็ มาที่ฝั่ง ไอ ดี ก่อนก็ได้นะครับ ไอ ดี เราก็เริ่มมาตั้งแต่กรองอากาศเลยครับ กรองแต่งกรองเปลือย หรือจะดูดสด ก็ว่ากันไปนะครับท่อทางต่างๆนะครับก็เปลี่ยนได้เพราะว่าของของเดิมจากโรงงานส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นท่อยางท่อพลาสติกอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งการโฟของอากาศมันก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่เป็นท่อท่อแต่งหรือท่ออลูมิเนียมสแตนเลสที่เราสร้างขึ้นใหม่อันนี้ก็จะโฟอากาศดีนะครับ รวมไปถึง ลิ้นเร่งที่มีขนาดใหญ่ขึ้น อะไรอย่างนี้นะครับผมฝั่ง ไอ ดี เอ่อคอ ไอ ดี ก็เปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วก็มาดูที่ระบบไอเสียนะครับระบบไอเสีย ก็ไล่มาตั้งแต่นี้ครับ header นะครับ header downpipe ถ้าเป็นรถเทอร์โบก็เทอร์โบ นะ wastegate intercooler นะครับอ๋อขอโทษที intercooler นี่จะอยู่ฝั่ง ไอ ดี นะครับ เอ่อ ท่อทั้งเส้นนะครับรวมไปถึงปลายท่อ นะนี่ก็คือส่วนของระบบไอเสียนะครับ การแต่งนะครับถ้า เรามี งบเยอะพอสมควรก็อยากจะแนะนำให้แต่งแบบ พร้อมกันทีเดียวนะครับ เช่น ถ้าจะทำระบบอากาศนะครับควรจะทำทั้งฝั่ง ไอ ดี และไอเสีย เพราะถ้าทำฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มันก็จะเกิด เขาเรียกอะไร เขาก็จะเกิดความไม่สมดุลนะครับ อากาศ ไอ ดี เข้าเยอะ ไอเสียออกน้อยเงี้ยบางทีอาจจะจะวิ่งดีกลายเป็นวิ่งไม่ดี ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็จะมีคำถามว่าพี่ครับ ผมเลือกทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้ไหม ถ้างบมันจำกัดจริงๆทำฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าเห็นผลที่สุดจากที่เคยทำกันมา ผมว่าฝั่งไอเสียเห็นผลเยอะสุดนะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะไปลงรายละเอียดลึกๆกันนะครับวันนี้เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับทวนอีกครั้งนะครับการแต่งรถเบื้องต้นของเรานะครับเครื่องยนต์ทำงาน ด้วยสามอย่างไฟ น้ำมัน อากาศนะครับ เราต้องเพิ่มสามอย่างนี้ให้เหมาะสมนะครับผม แค่ทำรอบๆเครื่อง ผมว่าก็เห็นผลแล้วนะครับ ถ้าทำ step ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ได้กลับมาเครื่องยนต์จะตอบสนองดีขึ้น นะครับขับสนุกขึ้นนะครับ แต่ถ้างบเหลือก็ เอ่อ remap ได้หรือเพิ่มกล่อง piggyback ก็ได้ครับสักใบหนึ่งเพื่อปรับส่วนผสมต่างๆ ให้มันลงตัวมากขึ้น มันก็จะตอบสนองดีขึ้นนะครับ เกือบสิบนาทีแล้วนะครับนะนี่ขนาดพูดกันแบบคร่าวๆนะครับผม ก็นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับ พี่ๆน้องๆในเพจ Bushido Tuning นะครับ หรือถ้าใครมีคำถามอะไรไงก็ทักมาถามในเพจได้นะครับ แต่จริงผมว่าถ้าดูคลิปนี้นะครับ เบื้องต้นก็ อาจจะคลายข้อสงสัยอะไรหลายๆอย่างแล้วแหละ เดี๋ยว part หน้านะครับ เราจะมาเจาะลึกแต่ละตัวว่า ไฟจุดระเบิด ลึกๆแล้วเป็นยังไง น้ำมันลึกๆแล้วเป็นยังไง ระบบอากาศลึกๆแล้วเป็นยังไงนะครับ เพราะการแต่งรถนะครับ มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ มันไม่ใช่ไสยศาสตร์ หลายคนจะชอบบอกว่า พี่ผมเชื่อว่ามันได้ พี่เขาบอกว่ามันได้ มันเป็นวิทยาศาสตร์ครับ เราต้อง เอ่อมีการ คิดวางแผนทดลอง ทำมันดูนะครับ ทุกอย่างแล้วมันเป็นประสบการณ์นะครับ หลายอย่างเราก็ทดลองกันมาเยอะพอสมควรจนได้ข้อสรุปนะครับ ข้อสรุปไม่พอเราต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เพราะเทคโนโลยีทุกวันนี้มันไปเรื่อยๆ ของแต่ละรถมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งเราก็จะไม่หยุดที่จะพัฒนานะครับ เอาละวันนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะ สิบเอ็ด นาที <laughs> ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ไปให้เพื่อนดูนะครับนะมีอะไรจะ นำเสนอก็เสนอมาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ